Cell division กันบ้างนะ Division เนี่ยก็จะแบ่งหัวข้อออกเป็น
น้องๆ คะที่พี่นิ้งกำลังดูอยู่นี้นะคะ ก็คือ ormBOOK ค่ะ ormBOOK ก็คือ Netbook นะคะ ขนาดกระทัดรัดเราสามารถพกพาไปดูที่ไหนก็ได้ แล้วเจ้า ormBOOK ตัวนี้ค่ะน้องๆ พี่นิ้งอยากจะบอกว่ามันคุ้มมากๆ เพราะว่าอะไรคะ เหมือนซื้อคอมพิวเตอร์เราได้ความรู้ฟรี หรือซื้อความรู้เราได้คอมพิวเตอร์ฟรีค่ะน้องๆ เพราะว่าเราอ่ะได้ดูทั้งความรู้แล้วก็ได้ทั้งคอมพิวเตอร์สามารถไปใช้งาน ไม่ว่าจะพิมพ์งานหรือเขียนโปรแกรมได้เลยค่ะน้องๆ แล้วก็ในสมัยนี้นะคะน้องๆ เด็กยุคใหม่เนี่ยโชคดีมาก เพราะว่าคอมพิวเตอร์ค่ะราคาถูกและแถมยังคุณภาพดีอีกด้วยค่ะ น้องๆ สามารถเลือกใช้ไม่ว่าจะเป็น ormBOOK หรือว่า ormDroid นี่ก็ตามแต่น้องๆ จะชอบเลยนะคะ